ออเดอร์นี้นะเข้าเงื่อนไข หนึ่ง สอง สาม ถ้าปิด doji แท่งนี้นะผมก็ทำการกดซื้อขึ้นแบบนี้เลยนะฮะก็ถือว่าเข้าเงื่อนไขของการเทรดซื้อขึ้นของเราแล้วนั่นเองนะครับออเดอร์นี้นะก็ถือว่าครบเงื่อนไของค์ประกอบในการซื้อลงผมก็รอรอนิดนึงนะเกิดย่อแบบนี้ก็กดเทรดลงทันทีเลย เปิดกราฟมาวันนี้นะครับเราก็จะหาจังหวะคัดกราฟกันก่อนซึ่งในการเทรดนะครับก็จะใช้แนวทางเทคนิค เอ็ม เอ ซี ดี บวก เอส เอ็ม เอ คัดกราฟให้เข้าเงื่อนไขแล้วก็จะหาจังหวะกดซื้อขึ้นซื้อลงนั่นเองนะครับสำหรับในการเทรดวันนี้อ่าเราก็มาดูจังหวะแรกกันออเดอร์นี้นะเข้าเงื่อนไข หนึ่ง สอง สาม ถ้าปิด doji แท่งนี้นะผมก็ทำการกดซื้อขึ้นแบบนี้เลยนะฮะก็ถือว่าเข้าเงื่อนไขของการเทรดซื้อขึ้นของเราแล้วนั่นเองนะครับสำหรับเงื่อนไขนะครับอย่างแรกนะเมื่อเปิดกราฟมาให้สังเกตตัว เอ็ม เอ ซี ดี กันก่อนเลยนะครับว่ามีการตัดกันขึ้นลักษณะนี้นะฮะเงื่อนไขที่สองนะครับดูเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า และ เอส เอ็ม เอ สาม นะครับต้องมีลักษณะตัดกันขึ้นด้วยแบบนี้เงื่อนไขที่สามนะครับต้องมีแท่งเทียนเขียวแข็งแรงหรือเขียวเต็มแท่งกระชากขึ้นจากแนวเส้น เอส เอ็ม เอ ลักษณะนี้นะครับและเงื่อนไขที่สี่นะครับต้องมีแท่งเทียน confirm ปิดแท่ง doji เขียวเล็กหรือว่าเขียวกลางนะครับซึ่งจังหวะนี้นะเพื่อนๆนะก็ได้เห็นในช่วงแรกนะผมก็รอให้ปิดแท่ง doji แบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็ กดซื้อขึ้นในแท่งถัดไปได้เลยนะครับก็ออเดอร์แรกนี้นะครบเงื่อนไของค์ประกอบในการซื้อขึ้นนะผลลัพธ์นะครับก็สามารถชนะมาได้อย่างงดงามเลยทีเดียวนะฮะออเดอร์นี้นะครับก็ถือว่าครบเงื่อนไของค์ประกอบในการซื้อลงผมก็รอรอนิดนึงนะเกิดย่อแบบนี้ก็กดเทรดลงทันทีเลยสำหรับเงื่อนไขการกดเทรดลงนะฮะเงื่อนไขแรกนะดูตัว เอ็ม เอ ซี ดี กันก่อนเลยนะฮะว่ามีการตัดกันลงแบบนี้นะฮะเงื่อนไขที่สองนะครับดูเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า และ เอส เอ็ม เอ สาม นะครับต้องมีลักษณะตัดกันแบบนี้ด้วยนะครับเงื่อนไขที่สามต้องมีแท่งเทียนแดงแข็งแรงหรือว่าแดงเต็มแท่งกระชากลงจากแนวหรือว่าปิดอยู่ด้านล่างเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า ลักษณะนี้นะครับและเงื่อนไขที่สี่นะต้องมีแท่งเทียน confirm ปิดแท่ง doji หรือว่าแดงเล็กนะซึ่งจังหวะนี้นะครับก็ปิดในส่วนของแดงเล็กนะซึ่งออเดอร์นี้นะครับหรือว่าจังหวะนี้นะตอนที่ผมเปิดกราฟมานะครับก็ดูว่าครบเงื่อนไขการเทรดของเราแล้วแหละนะครับเพียงแต่ว่าตอนที่ผมจะกดเทรดลงนะครับลักษณะกราฟนะก็ขึ้นไปนะครับแล้วก็มีการย่อย่อลงเหมือนช่วงแรกตอนที่เพื่อนๆเห็นกดเข้าออเดอร์นะครับ อ่าก็คือการเกิด rejection นั่นเองนะครับ ย่อปุ๊บผมก็กดปั๊บเลยนะครับ ซึ่งผลลัพธ์นะครับก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นในตอนนี้เลยนะครับ ก็แท่งเทียนนะครับสามารถลงมาปิดแท่งแดงได้นะ ก็สามารถชนะมาได้นั่นเองนะครับออเดอร์นี้นะครับถือว่าครบเงื่อนไของค์ประกอบในการซื้อลง ผมก็กดเทรดลงทันทีเลย ก็ค่อนข้างเร็วนิดนึงนะสำหรับการดูกราฟนะครับ เงื่อนไขแรกนะฮะในส่วนของ เอ็ม เอ ซี ดี นะมีการตัดกันลงนะครับ เงื่อนไขที่สองนะเพื่อนๆสังเกตนะครับเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า แล้วก็ เอส เอ็ม เอ สาม นะมีการตัดกันลง เงื่อนไขที่สามนะครับมีแท่งเทียนแดงแข็งแรงนะกระชากลงจากแนวแบบนี้เลยนะฮะก็ถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับสำหรับออเดอร์นี้ และเงื่อนไขที่สี่นะครับแท่ง confirm นะครับต้องเป็นแท่งแดงเล็กแดงกลางนะครับหรือว่าเป็น doji นะครับซึ่งสำหรับในออเดอร์นี้นะครับเป็นแดงกลางนั่นเองนะฮะแล้วเพื่อนๆนะครับก็จะเห็นว่าผมก็ได้ตีในส่วนของเส้นเอาไว้นะ เส้นนี้นะครับก็เป็นในส่วนของแนวรับเดิมก่อนหน้านี้นั่นเองนะฮะก็ตีไว้นะครับแล้วก็ลักษณะกราฟที่เพื่อนๆเห็นในช่วงแรกนะมีการขึ้นไปนะครับแล้วก็ย่อนะครับก็คือการเกิด rejection นั่นเองนะผมก็กดเทรดลงทันทีนะครับซึ่งสุดท้ายนะผลลัพธ์ในออเดอร์นี้นะครับก็สามารถลงมาปิดเป็นแท่งแดงได้นะหรือว่าแรงขายลงมาต่อนั่นเองนะครับ สำหรับผลสรุปวันนี้นะครับก็เทรดไปทั้งหมด สาม จังหวะ สาม ออเดอร์ ทุน แปดร้อย เหรียญ เทรดจบ หนึ่งพัน เหรียญ กำไร สองร้อย เหรียญ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยนะ ปัจจุบันนี้นะครับก็อยู่ประมาณ เจ็ดพันสี่สิบหก บาทนั่นเอง โดยเริ่มเทรดนะครับช่วงตีหนึ่งสี่สิบออเดอร์แรกนะฮะแล้วก็เทรดจบงานนะประมาณตีสองนะครับก็ใช้ระยะเวลาในการวิเคราะห์หากราฟประมาณ ยี่สิบ นาทีนั่นเองนะฮะ
โอเค สุดท้ายนี้สำหรับเพื่อนๆ คนใหม่ที่ต้องการจะเปิดบัญชีเทรด ก็สามารถดูรายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย ผมก็ได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้ว เพียงแค่คลิกเข้าไปแล้วก็กรอกอีเมลกับรหัสผ่าน แค่นี้ก็สามารถเปิดบัญชีเทรดได้แล้วนั่นเอง
สำหรับวันนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะมีคำถามหรือว่าไม่เข้าใจตรงส่วนไหนนะ ก็สามารถพิมพ์ถามไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย เดี๋ยวผมก็จะมาตอบให้นั่นเอง แล้วก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งแนวทางตัวอย่างที่เป็นประโยชน์ในการเริ่มต้นเทรดของเพื่อนๆนะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะฮะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในซีรีส์ช็อตเทรดทำกำไรในคลิปวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ